สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องของทำไมกีตาร์ ยามาฮ่า เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ตัวที่อยู่ในมือผมเนี่ยมันถึงเป็นที่นิยมเหลือเกิน แล้วก็ขายดิบขายดีกันจนแบบว่าร้านไหนที่ว่าสั่งไปขายเนี่ยโอ้โหแบบจนสินค้านี่หมดต้องรอคิวขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันว่าไอ้เจ้า เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ตัวเนี้ย มันมีข้อเด่นมันมีอะไรตรงไหนบ้างที่ทำให้ ยอดขายที่ทำให้ความนิยมนั้น รู้สึกว่าจะมีมานานอย่างต่ำๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปีผมว่าไม่อยู่นะฮะอย่างต่ำๆเนี่ยยี่สิบ ปีเลยเพราะว่า ตั้งแต่ผมเล่นกีตาร์มาเนี่ยก็เกือบเกือบยี่สิบ ปีที่ผมก็เห็นมันวางขายแล้วนะแล้วก็เห็นหลายคนพูดถึง แล้วก็สรรพคุณต่างๆเนี่ยแบบโอ้โหเรื่องชื่อลือชากันเหลือเกินนะฮะ โอเค วันนี้เรามาเจาะกันดีกว่านะครับถึงไอ้ชื่อเสียงไอ้คุณสมบัติตรงนั้นนะครับ อ่า body ของมันเนี่ยมันจะเป็นทรงทรงดี คำว่าทรงดีเนี่ยมันย่อมาจาก Dreadnought นะครับอ่าเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องกีตาร์ Yamaha เอ สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยไอ้ตัวนี้ของผมมันเก่ามากแล้วล่ะ <laughs> ประมาณน่าจะเป็นอ่าเป็นสิบกว่าปีได้เหมือนกันนะฮะตัวนี้เป็น เอฟ สามหนึ่งศูนย์ เหมือนกันนะฮะเห็นไหม สภาพที่ก็ปอกเปิกนะฮะว่าผมเล่นตากฝนก็บ่อยเล่นตากแดดก็หลายทีหลายครั้ง <laughs> ในเมื่อก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ก็ก็ยังยังพอเล่นได้อยู่ก็หลักๆก็ใช้ตัวนี้ในการแต่งเพลงในการทำงานนะฮะ อ่ะ โอเคไอ้ตรงเนี้ย body ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นทรง D ทรง dreadnought ไซส์ขนาดสี่สิบเอ็ดนิ้วคือกีตาร์เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ไซส์สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ไปจนถึงสี่สิบสามไอ้เจ้าสี่สอง สี่สามเนี่ยเขาเรียกว่าทรงอ่าไซส์จัมโบ้นะฮะใหญ่อันนี้มันก็เลยเป็นเหมือนเกือบเกือบจะจัมโบ้อ่าเกือบเกือบจะจัมโบ้นะครับสี่สิบเอ็ดนิ้ว แล้วลักษณะของอ่าเสียงของ Yamaha นี่เป็นยังไงบ้างนะครับเอาเรื่องเสียงก่อนแล้วกัน ผมเอาผมเจาะตัวนี้นะผมไม่ได้เจาะยามาฮ่ารุ่นสูงๆนะฮะ อ่าเสียงตัวนี้เสียงจะมันจะมาในโทนกลางๆผมมองอย่างนั้นนะมาในโทนกลางๆก็คือ อ่าจะว่าแหลมก็ไม่แหลมเท่าไหร่นะ จะว่าเนื้อเบสเยอะก็ไม่ได้เยอะมากนะครับมันอยู่ในโทนกลางๆที่เราสามารถที่จะ picking เกาสายได้ หรือเราจะตีคอร์ด strum คอร์ด เสียงก็ใสในระดับที่แบบว่าโอเคใช้ได้นะฮะแม้ว่าจะไม่ได้ใสมากก็ตามนะแต่ ด้วยความที่มันเป็นทรง dreadnought เนี่ยตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่แล้วก็ย่านเสียงมันก็เลยจะมาคลุมดีมากเลยนะฮะ พูดถึงเรื่องของคอเนี่ยจุดเด่นมันอยู่ตรงคอนี่เองนะครับ Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ เนี่ย คือ การดีไซน์คอของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีไซน์ออกมาเล็ก แล้วมือของคนคนไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะเล็กนะฮะอาจจะเทียบกับของฝรั่งนะ โดยเฉพาะมือของสาวๆทั้งหลายที่หัดเล่นเล่นกีตาร์เนี่ยหลายๆคนก็มักจะมาจบที่ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ เป็นหลัก คอเล็กมันดียังไงมันก็ดีตรงที่ว่า มันกำได้ง่ายใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยมือผมอ่าพอกำเข้าไปปุ๊บเหมือนผมกลายเป็นคนมือใหญ่เลยนะฮะที่จริงผมไม่ได้มือใหญ่มากนะฮะเห็นไหมฮะ ด้วยความที่คอเล็กแคบลงมันก็เล่นง่าย พอเล่นง่ายปุ๊บเนี่ยมันก็ตอบโจทย์สำหรับมือใหม่แบบตรงๆเลยนะฮะก็คือเราออกแรงกดเนี่ยเบาลง ไม่ต้องไปกำไปอะไรเหมือนหลายๆยี่ห้อที่ทำกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมมองว่าทรงเนี่ยไอ้ทรงเนี่ยบางคนเขาบอกว่าทรงนี้มันเป็นทรง ทรงคลาสสิกของกีตาร์ยุคเก่าว่างั้นนะครับอ่าทรงกีตาร์ของกีตาร์อเมริกาสมัยก่อนเงี้ยยุคเก่า คือถ้าจะสังเกตดูกีตาร์ทรงดีหรือว่าทรง dreadnought ของยี่ห้ออื่นๆเนี่ยบางทีไอ้ชายตรงนี้มันจะไม่เว้าเยอะเท่าไหร่ มันก็เลยมองดูเหมือนมันตลกตลกมองดูเหมือนมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เจ้าตัวนี้มันจะเว้าเว้าออกมาพอดีเลยคือแต่ถ้าเว้าเยอะกว่านี้เขาจะเรียกว่าเป็นเป็นทรง โอ เอ็ม อะไรประมาณนั้นนะครับอ่า แต่เนี่ยมันมันจะเว้าไม่ค่อยเยอะเท่าไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นแต่ก็เยอะกว่ากว่าหลายๆยี่ห้อเออมันจะจงเว้าเนี่ยมันเลยมันเลยดูสวยนะฮะเห็นไหม ผมมองว่ามันมันมันออกแบบมามามาสวยมากเลยนะ นะครับอ่าพูดถึงในเรื่องของวัตถุดิบล่ะ หลักๆเนี่ยกีตาร์ไอ้เจ้ารุ่นนี้มันก็จะผลิตอยู่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะซึ่งจะบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยก็คือเป็นประเทศอันดับต้นๆของโลกนะครับที่ก็ผลิตแล้วก็ส่งส่งออกกีตาร์ทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้านะฮะ อินโดนีเซียเขาจะมีไม้นะฮะที่ เรียกว่าจะเป็นไม้ประจำถิ่นที่เอามาทำกีตาร์ได้ดีมากก็คือไม้นาโต้เนี่ยเอามาทำคอตรงนี้นะฮะ ไม้นาโต้นะฮะ แล้วก็ จริงๆมันตรงนี้มันจะเป็นไม้ laminate laminate ก็หมายถึงไม้อัดแต่มันคนละเกรดกับไม้อัดที่เราใช้ทำฝาบ้านนะฮะมันคนละเกรดกัน อันนี้จะเป็นไม้ไม้ไม้ลามิเนตทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ พูดถึงในเรื่องของราคา ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ปลายๆนะครับ ถึงประมาณ สี่พัน กลางๆ ซึ่งก็แล้วแต่รุ่น ไม่ใช่สิ ต้องแล้วแต่ร้าน เออ ต้องแล้วแต่ร้าน ว่าบางทีร้านอยู่ตามต่างจังหวัดไกลๆหน่อยก็อาจจะชาร์จแพงหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สี่พัน บวกลบนิดหน่อยนะครับ Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นรุ่นที่ต่ำสุดของ Yamaha ในตอนนี้เลยนะครับ อ่า เป็นรุ่นเริ่มต้น คือจะใช้ตั้งแต่รุ่น อ่า มือใหม่ที่หัดเล่นไปถึงมืออาชีพหลายๆคนก็ยังเลือกใช้นะฮะ เพราะว่าด้วยราคาที่มันไม่สูงมากแล้วก็เสียงมันก็ถือว่าโอเคนะ แล้วสายที่ขนาดสายขนาดของเบอร์ของสายที่เราใช้กันเนี่ยก็คือถ้าเป็นในทาง standard ของโรงงาน Yamaha เขาจะแนะนำมาว่าใช้สายเบอร์หนึ่งสอง หนึ่งสองห้าสองได้สบายนะฮะ เออ หนึ่งสองห้าสองก็คือสายที่ค่อนข้างใหญ่สุดแล้วล่ะ เอาจริงๆ ใหญ่มากๆเลยอะ อาจจะมีหนึ่งสามบ้างแต่คิดว่าหลายคนอาจจะไม่ใช้ อันนี้ก็คือมันรองรับเบอร์หนึ่งสองได้ก็แสดงว่าโอเค คอมันค่อนข้างที่จะแน่นหนาถาวรเหมือนกันนะครับ อ่ะ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาถามผมว่าอยากจะ ซื้อกีตาร์โปร่งเนี่ย ซื้อกีตาร์โปร่ง ถ้าเกิดว่าผมแนะนำได้ผมก็จะแนะนำตัวนี้ก่อนก่อนใครเลย เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ตัวเนี้ย แล้วผมก็จะถามว่าโอเคชอบทรงไหน ชอบรูปแบบไหนสไตล์ไหนก็คือถ้าชอบแบบเกาสาย picking ก็อาจจะเป็นรุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งหรือชอบแบบตีคอร์ดก็อาจจะเป็นแบบทรงหนึ่งเนี้ย แต่ถ้าจะชอบแบบที่มันแบบว่าตีคอร์ดก็ได้ picking เกาสายก็ดีแบบอยู่ในย่านเสียงที่กลางๆเล่นได้กว้างๆเนี่ยผมก็จะแนะนำเจ้าตัวนี้ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ กับทุกคนที่มาถามผมเลยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆก็ ลองไปจับไปสัมผัสดูนะครับ ไปไปสัมผัสดูว่ามันจะเข้ามือเหมือนกับที่ผมบอกไปหรือเปล่านะครับไอ้เจ้าคอเล็กๆเนี่ยอันนี้ผมมองว่าอีกย้ำอีกทีนึงนะฮะว่ามันมันเป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของยามาฮ่าที่ที่เราไม่ค่อยได้เจอจากจากยี่ห้ออื่นเลยนะฮะถ้ายี่ห้ออื่นเวลาเล่นไปนานๆปุ๊บบางที มันจะเจ็บมือเจ็บข้อมือนะฮะแต่เจ้ายามาฮ่าเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกว่ามันมันมันสบายมันผ่อนคลาย ผมว่านี่คือสาเหตุหลักๆแหละที่ได้รับความนิยมที่มันขายดิบขายดีตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ แล้วก็คิดว่าไอ้เจ้าโมเดลเนี้ยก็คงจะผลิตแล้วขายกันไปเรื่อยๆไม่รู้อีกจะอีกกี่ปีเนี่ยผมไม่รู้นะเพราะว่ายอดขายจริงๆก็ก็ยังถือว่ายังถือว่าโอเคถือว่าแบบว่าบูมมากๆเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับโอเคนี่คืออ่า Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ในอ่ารูปแบบการรีวิวว่าทำไมมันถึงได้รับความนิยมแล้วก็มันดีตรงไหนยังไงในสไตล์ของผมนะครับ ดียังไงไม่ดียังไงไปลองด้วยตัวเองแล้วจะรู้